สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเตือนภัยกันเนาะ เอาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะครับเนาะ รถจำนำนะ ไปจำนำรถต้องใช้เงินนะครับเนาะ เอารถไปจำนำ ส่วนมากจะเป็นรถที่ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับเนาะ รถที่ยังผ่อนไฟแนนซ์อยู่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ เกิดที่ชลบุรีเราอีกแล้ว เท่าที่ดูนะครับโหนกระแสนี่สองเดือนหลังนี่หลายหลายเหตุการณ์มากนะครับเนาะ เกี่ยวกับรถยนต์นะครับเนาะ ก็ฝากเตือนน้องๆนะครับนะพี่ๆที่เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ แล้วเอารถไปจำนำเนาะ โดยที่รถก็ไม่ใช่ของเรา เป็นของไฟแนนซ์ผิดหมดแล้วครับ จริงๆผิดกฎหมายหมดเลยนะครับ ผิดตั้งแต่เราแล้วนะครับนะที่เราเอารถไปจำนำเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์นะครับนะจริงๆอ่ะเราไม่มีสิทธิ์ทำอยู่แล้ว แต่ในเมื่อเราทำไปแล้วนะครับเนาะแล้วพอจะไถ่รถขึ้นมารถหายไม่ได้รถจ่ายเงินแล้วก็ไม่ได้รถประวิงเวลานู่นนั่นนี่นะครับเนาะมีข้ออ้างสารพัดสารพัดบอกเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเหตุการณ์หนึ่งนะครับ น้องผมนะครับเนาะขนาดเป็นทหารนะครับอยู่สรพนะครับเนาะอยู่รามอินทราเคยไปจำนำนะครับเป็นเชฟเทเวเซอร์ไปเอาเบอร์มาจาก Facebook เหมือนกันเนาะไปจำนำตอนจำนำไปนัดเจอกันที่ปั๊มนะครับเราก็ไม่รู้บ้านเขาอยู่ไหนเนาะจ่ายเป็นเงินสดมีสัญญาแต่บัตรประชาชนอะไรไม่มีพูดง่ายว่าไม่สามารถตามอะไรเขาได้เนาะก็วันที่จะต้องไถ่นะครับเขาให้โอนเงินไปก่อนแล้วรถไม่มารถหายไปเลยหายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะครับเนาะไม่มาโทรตามก็ปิดเครื่องบ้างบายเบียงไม่รับสายนะครับนะไม่สามารถติดตามรถได้แต่เขาเป็นข้าราชการเนาะเขาก็สามารถที่จะสืบได้สุดท้ายไปเจอรถนะครับเนาะไปอยู่เชียงรายเอาไปใช้อยู่บนดอยนะครับลงมาซื้อของแล้วแล้วผ่านสี่แยกตามสี่แยกเราเนี่ยจะมีกล้องนะครับของทางราชการสามารถจับทะเบียนได้คือเขาอยู่ภายในหน่วยข่าวกรองของเขานะครับเขามีวิธีแล้วกันนะครับเนาะเอาอย่างนั้นดีกว่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับต้องบอกเลยนะครับการจำนำรถนะครับนะเป็นการที่คุณคิดผิดมากนะครับเนาะจำนำได้เงินเล็กน้อยถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับรถราคา ห้าแสนจำนำอย่างนี้ก็ได้ ห้าหมื่น แสนหนึ่งนะครับนะแต่เวลาที่รถมันหายไปแล้วนะครับคุณต้องมารับภาระหนี้ทั้งหมดนะครับที่คุณเป็นหนี้อยู่กับไฟแนนซ์นะครับเนาะบอกเลยนะครับไม่คุ้มนะครับนะไม่คุ้มไม่จำเป็นนะครับอย่าไปจำนำรถเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยครับเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับนะเปรียบคนรับจำนำรถนะครับผมเปรียบเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยเหมือนกันเลยนะครับนะน่ากลัวนะครับมีคดีความเยอะแยะไปหมดนะครับทั่วประเทศไทยเลยต้องบอกนะครับนะอย่าไปบอกเลยว่าจำนำดีก็มีเอาเป็นว่าอย่าจำนำเลยดีกว่านะครับนะตัดออกไปจากชีวิตรายการที่เราคิดว่าเราจะจำนำรถนะครับเนาะโดยที่เราเอารถที่ยังติดไฟแนนซ์อยู่ไปจำนำต่อเพื่อให้ได้เงินก้อนมาหมุนมาใช้ต่อนะครับนะมันจะเป็นทุกข์ภายหลังเนาะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสาระดีๆแบบนี้ก็มีให้ฟังนะครับเมื่อไหร่ที่มีข่าวกระทบเกี่ยวกับรถหรือว่าอะไรที่ผมสามารถที่จะอธิบายได้หรือว่ามีตัวอย่างให้ดูได้นะครับก็จะมาพูดให้ฟังประจำนะครับเนาะฝากกดไลค์กดติดตามโตรถดีไว้ด้วยนะครับสาระแบบนี้มีให้ฟังตลอดไปแล้วครับสวัสดีครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากติดตามนะครับเราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ
Okay.
YouTube นะครับเป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ